ใคร เอาชนะข้าได้เลยละมั้ง
Has been destroyed.
โจมตี
ระวังมังกร เรื่องไหนจากตำนานที่เป็นเรื่องจริงงั้นเหรอ น่าจะเป็นเรื่องยังไม่เคยมีใครเอาชนะข้าได้เลยละมั้ง วีรบุรุษงั้นเหรอ ข้าเพียงไม่ต้องการให้คนรอบข้างต้องทนทุกข์เท่านั้นเอง
เจ็บไหมล่ะ อยู่เฉยๆพริบตาเดียว
แยกพระสุธา เรื่องไหนจากตำนานที่เป็นเรื่องจริงงั้นเหรอ น่าจะเป็นเรื่องยังไม่เคยมีใครเอาชนะข้าได้เลยละมั้ง หลีกไป วีรบุรุษงั้นเหรอ ข้าเพียงไม่ต้องการให้คนรอบข้างต้องทนทุกข์เท่านั้นเอง
ช่วยดู เอนโซ รวมตัว
นางคอยปกป้องอาณาจักรมังกร จะไม่มีใครก้าวผ่านข้าไปได้
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
Dragon and Slayer have evolved.
Your team has destroyed a tower.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Your tower has been destroyed.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
วีรบุรุษงั้นเหรอ ข้าเพียงไม่ต้องการให้คนรอบข้างต้องทนทุกข์เท่านั้นเอง แยกพระสุธา หลีกไป
You have been defeated. An ally has been defeated. Enemy double kill.
ป้อมในของเรา ถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
กลับไปกันบ้านก่อน
เราจะแข็งแกร่งขึ้นเมื่ออยู่ด้วยกัน
Your team has destroyed a tower.
กลับไปกันบ้านก่อน
Holy Dragon has been defeated.
นางคอยปกป้องอาณาจักรมังกร ส่วนข้าจะคอยปกป้องนางเอง วีรบุรุษงั้นเหรอ ข้าเพียงไม่ต้องการให้คนรอบข้างต้องทนทุกข์เท่านั้นเอง นางคอยปกป้องอาณาจักรมังกร ส่วนข้าจะคอยปกป้องนางเอง
Enemy onslaught. Enemy ultimate. You have defeated an enemy.
ระวังมังกร
Your team has destroyed a tower.
วีรบุรุษงั้นเหรอ ข้าเพียงไม่ต้องการให้คนรอบข้างต้องทนทุกข์เท่านั้นเอง จะไม่มีใครก้าวผ่านข้าไปได้
Enemy onslaught. Enemy double kill. An ally has been defeated.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี